ให้มันตรงๆหน่อยแล้วก็นอนอย่างเดียวแล้วก็ตื่นให้มันเช้าหน่อยแล้วก็แล้วก็อย่ากินตอนกลางคืนอย่าให้เดินให้ให้เวลาครูสอนก็อย่ากินพี่เคเมื่อกี้แม่นั่งอยู่ไว้บอกเล่นเป็นเมื่อกี้บอกพี่แดนนี่ใช่ไหมว่าเออให้แม่ออกไปข้างนอกใช่ไหมนอนเวลาค้างข้างๆอ่ะทอดแลบเลยทัดแลบนอนเวลาเวลาป่ะไปข้างนอก 不要演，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 不要 เพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบเวลาเราพูดให้ใครฟังแล้วเไม่ฟังอ่ะเออเราแอบให้ฟังครูสอนทุกอย่างค่ะทนายคา่าแม่ได้อยู่บนไหไรขนาดนี้เห็นแม่พี่บอกแล้วแม่พี่